นะคะ ถ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นคนรากหญ้าเป็นคนที่ไม่มีเงินและไม่มีต้นทุนใดๆ เพราะนี่คือคลาสหมูแดดเดียวที่ไม่ได้ทำมาเพื่อคนรากหญ้าหรือคนจนนะ คือจริงๆแล้วอะค่ะนุ้ยได้ยินคำนี้บ่อยมากเลย แต่นุ้ยก็ไม่รู้หรอกนะว่ามาตรฐานของความจนและรากหญ้าค่ะเขาวัดจากอะไรลูกค้าของนุ้ยเนี่ยค่ะจะต้องมีรายได้ 30,000 ถึงหลักล้านขึ้นไปนะ ถ้าเป็นคนที่มีรายได้แบบหลักร้อย200อย่างเงี้ยถามว่ามีคนซื้อกินไหมก็อาจจะมีนะคะ แต่ก็ต้องบอก
หลายๆคนที่เห็นคลิปนี้น่าจะเห็นคลิป ที่เป็นต้นประเด็นดราม่าแล้วเนาะแต่วันนี้ค่ะนุ้ยขอไม่พูดถึงเกี่ยวกับที่เกิดดราม่าแล้วกัน แล้วก็ที่นุ้ยมาวันนี้นุ้ยไม่ได้มาเพื่อแก้ตัว ใดๆนะคะ แต่นุ้ยมายอมรับผิดทุกการกระทำที่นุ้ยได้ทำไปทั้งคำพูดและการกระทำนะคะ คือสิ่งที่นุ้ยได้ทำไปนุ้ยไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่เราอะค่ะไม่ทันได้คิดแล้วก็ไตร่ตรองก่อน มันเป็น ความไม่ ได้ยับยั้งชั่งใจของเรานะคะ แล้วก็คือนุ้ยรู้แหละว่าวันนี้ต่อให้นุ้ยออกมาขอโทษนะคะ ออกมาอัดคลิปแล้วกลับขอโทษ กี่ร้อยกี่พันครั้ง มันก็คงไม่พอนะคะ กับความรู้สึกของพี่ป้านาอาคนไทยทุกคนที่สูญเสียไปนะคะ แล้วก็นุ้ยก็ต้องขอโทษ คนไทยทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้รู้สึกไม่ดี แต่โดยส่วนตัวนุ้ยไม่ได้มีเจตนาจะหมิ่นใครนุ้ยก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่มีรักโลภโกรธหลง แต่สิ่งที่นุ้ยอยากขอจากทุกคนนะคะ คืออยากให้ทุกคนนะคะพี่ป้านะอาคนไทยทุกคนอะมองนุ้ยเป็นเหมือนลูกหลานพี่น้องญาติคนหนึ่งนะคะ ที่มีโอกาสผิดพลาดได้ แต่นุ้ยจะนำความผิดพลาดนะคะ ในครั้งนี้ไปปรับปรุงตัวและแก้ไขและไม่ให้เหตุการณ์เนี้ยค่ะ เกิดขึ้นอีก และนุ้ยขอบคุณทุกคนนะคะที่ support ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นุ้ยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศที่ คอย
จับแล้วแม่ค้าหมูแดดเดียวออนไลน์ นุ้ยอินเตอร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ สืบตม.รวบแม่ค้าผลิต และเปิดคอร์สสอนหมูแดดเดียวภายในไทย คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์และทำได้ และไม่แจ้งให้นายทะเบียนทราบโดยทำ หมูแดดเดียวขายออนไลน์ เห็นไหมตอนมาลำบาก พอรู้มาก พูดไปเรื่อยโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนไทย ตอนนี้ ก็ได้รับผลกระทบ โดยเจ้าหน้าที่ตม.ตามไปถึงที่ แม่ค้าออนไลน์คนนี้ชื่อน้องนุ้ยอินเตอร์ โดนตม.รวบได้ที่ซอยอ่อนนุช 66 แยก 7 แขวงเขตประเวศ กทม.พบนางสาวแอดหรือนุ้ยอินเตอร์ ที่ได้โพสต์ขายของ ออนไลน์และไลฟ์สดขาย ของจริงตาม ที่ถูกร้องเรียนทั้งนี้ในการสอบสวนเบื้องต้น นางสาวแอด หรือนุ้ยอินเตอร์ได้รับสารภาพว่าเป็นเธอจริงที่เป็นคนไลฟ์สดขายหมูแดดเดียวและ เปิดคอร์สสอนทำหมูแดดเดียวจริง เจ้าหน้าที่ ชุดจับกุมจึงแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือ จากสิทธิ์ ที่จะกระทำได้และไม่แจ้งต่อนายทะเบียนทราบ เจ้าหน้าที่จึงทำการจับกุมนางสาวแอดหรือนุ้ยอินเตอร์และได้ส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นี่แหละ เป็นต่างด้าวที่ไม่ประมาณตน ดูหมิ่นเหยียดหยามคนที่เป็นเจ้าของประเทศ ก็จะพบจุดจบแบบนี้ ต้องกลับบ้านไป อย่ามาหาทำเรื่อง ที่ไม่ควรทำโดยเฉพาะในประเทศไทย ถ้ามาทำงานทำมาหากินเงียบๆไม่อวดตัวอวดตน เหยียดคนอื่น ก็จะทำมาหากินได้ยาวๆ จะพูดอะไรคิดให้ดีๆก่อนจะรวย จะจนไม่ควรมาเหยียดกัน อย่าหลงตัวเองว่าพอมีกินมีใช้ขึ้นมาหน่อย ก็จะพูดอะไรก็ได้ผลที่ตามมา จะรับไหวไหม ถึงแม้ จะขอโทษ ก็คงไม่มีใครให้อภัยตอนนี้ตม.ลงหนัก เตือนแรงงานข้ามชาติ อยู่อย่างสงบ อย่าปากกล้าขาแข็ง เพราะบทสรุปก็จะจบไม่สวย ดูแม่ค้าหมูแดดเดียวและพม่าปากแจ๋วเป็นตัวอย่าง อยู่บ้านเขาเมืองเขาสงบเสงี่ยมเอาไว้จะได้ไม่เดือดร้อน นี่แหละค่ะ การที่คุณออกมาไลฟ์สดขายของออนไลน์ แต่ถ้าคุณไม่เหยียดคนไทยว่าเป็นรากหญ้า ก็คงไม่มีใครสนใจอะไรคุณมากมาย แต่นี่คุณกลับบอกว่า ลูกค้าของคุณจะต้องมีเงินเดือน 30,000 บาทถึง 1 ล้านบาทขึ้นไป สำหรับรากหญ้าไม่มีสิทธิ์ ผลที่คุณกระทำ กรรมที่คุณก่อเอาไว้ ปากที่คุณพูดออกมาโดยที่ไม่คิด ไม่ยับยั้งชั่งใจ ผลมันตามคุณมาแล้ว ตอนนี้ตม.ก็ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและผลักดันส่งออกนอกประเทศ อาจจะติดแบล็คลิสต์ 2 ปี หรือมากกว่านั้น ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ อย่างที่เคยบอกละค่ะ แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในไทย อยู่เป็น อยู่ให้เป็นนะ อย่าออกมาหมิ่นคนโน้นคนนี้ หรือเหยียดคนนั้นคนนี้ หรือเดินขบวน หรือประท้วงในประเทศไทย เพราะที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศของคุณ การที่คุณจะอยู่ในประเทศไทยอย่างสุขสงบ นั่นก็คือการอยู่เป็น อยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว อย่าปากกล้า คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจ ใครมีข้อคิดอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ มะนาวอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ